อ่ะถ่ายละ ถ่ายทำอะไรอ่ะ อ๋อเงียบ
วันนี้ก็มาจะมาพูดถึงเรื่อง
เรื่องอะไรอ่ะ
เพื่อนในห้องนะคะ เพื่อนในห้อง
ใคร ใครครับ
คนที่ชื่อว่า เออไม่บอกแล้วกันนะฮะ
<laughs> เออเอา
เราก็จะ ไม่ระบุชื่อนะฮะ
อืม
อ่า
เล่าให้ฟังหน่อยครับอืมอะไร
เขาก็
เอาไปหน่อย
เขาก็คือคนที่แบบว่าเป็นพวกคล้ายๆอยากเป็นดาราฮะ
<laughs> ทำอะไร เออเออเออ เอาเอาพูดต่อเลยอะเอาพูดยาวเลย
เสร็จแล้วเขาก็เป็นคนแบบว่า เดี๋ยวนี้เขาก็ เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยใช้ศัพท์กันแบบว่าฉันนะครับถ้าเกิดเป็นแบบว่าประมาณสุภาพตอนนี้ก็ว่าแบบว่าเขา เราไปประมาณนี้แต่เขาก็ยังพูดว่าฉันอยู่ดีแล้วใครวะเนี่ย อืมเสร็จแล้วเขาว่า ถ้าเกิดพูดไม่สุภาพนี่ก็คงกูมึงนะฮะ หลังผมเรียกว่าเอ้ยไอ้เฟรมมึงมานี่ดิ เดี๋ยวกูจะไล่เอาอะไรให้ดูอะไรประมาณนี้นะครับแต่เขาบอกว่าเอ้ย ไอ้เฟรมเอาดินสอฉันคืนมา อะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเพราะอะไรต้องพูดอย่างนี้
จบยังอะ
เขาเป็นคนว่าคิดว่าตัวเองสวยอยู่ได้นะฮะ
<laughs> เออ
ก็คือว่าตอนตอนเย็นเนี่ยตอนป ห้า ผมก็เดินกับเฟรมอ่ะ วีนี้เขาปล่อยผมทำไมก็ไม่รู้ ปล่อยทำเพื่อ ทุกคนก็งงว่าเขาปล่อยทำไม อืม แต่เขาก็เป็นคนที่มีเหาพูดง่ายว่ามีเหาแต่ผมกลัวมากเพราะผมเคยติดเหาครั้งหนึ่งผมก็ต้องโกนผมอ่ะ เกือบโกนผมอ่ะ โอ้แทบร้องไห้ต้องมาโกนผม โอ้โห ไว้ผมสามเดือนนะฮะ
ก็รอ
โอ้ละเอียด
โอ้รู้สึกฟินมากเลยนะ
เนี่ยแล้วแล้วเข้าใจว่าตอนเย็นเนี่ยเขาปล่อยผมมาแล้วเขาก็สะบัดผมลงที่ต้องมีเขากระจาย ผมจะไปรู้ไหมอ่ะ ผมจะไม่รู้ไหม เข้าใจให้คนติดเหาเนี่ยมันลำบากมาก ต้องฝากคนถึงคนที่มีเหาด้วยนะฮะห้ามปล่อยผมในเวลาที่เพื่อนอยู่ใกล้ ยิ่งเพื่อนชายผมยาวเนี่ย ไม่อยากไว้ผมยาวอะดูที่ที่หล่อๆอะไรประมาณนั้น เข้าใจไหม
ติด
อยู่ดี อยู่ดีๆเขาก็ ปล่อยผมก็ เนี่ยแล้วเป็นแบบว่าคนที่ชอบเพื่อนผมนะคะชื่อว่าเฟรม
ซึ่งซึ่งใครเอ่ย
ซึ่งก็เป็นมิสเตอร์โซเฟนนี่แหละ
อะไรนะอะไรนะ
ก็คือว่า สุดท้ายก็ต้องมา พูดเรื่องนี้ ผมก็ไม่ได้นินทาอะไรประมาณนั้นหรอกครับผมก็ว่าพูดเรื่องเสียของเขา ทุกคนก็ต้องรู้เรื่องเสียของตัวเองบ้าง
แน่นอน
ก็อย่าทำเข้าใจไหมอย่าทำอ่ะเข้าใจไหมอย่าทำอ่ะ รู้ว่าตัวเองอ่ะ ไม่ค่อยดีอะไรก็อย่าทำมันออกมา มันก็จะไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็เป็นเหาแล้วก็มาปล่อยผม ไม่ต้อง let it go ครับ let it go อ่ะไม่ต้อง let it go let it go ทำไมอย่าปล่อยออกมา
ปล่อยว่า ติดติดแล้วติดหนังเยอะเกินไปป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ฟอร์ดไม่ใช่ฟอร์เซนนะเว้ย ที่มาต้อง let it go นะฮะ
โอ้ย
เป็นเหาเนี่ยคุณไม่ค่อยรังเกียจหรอกครับ แต่ก็ขออย่ามาติดคนอื่นแล้วกัน โอ้มันเป็นเรื่องอื้อหือ ไม่ไหวจริงๆ เออที่ไม่ไหวไม่นอน แล้วผมก็มีปัญหาเรื่องใส่ชุดกันหนาวตอนหน้าร้อนฮะไม่รู้ใส่กันมาทำไม รู้ฮะว่าใส่แล้วมันที่ แต่ก็อย่าใส่เวลามันร้อน เข้าใจว่าเมืองไทยมันร้อนอ่ะ มันร้อนมากเข้าใจไหมเมืองไทยอ่ะมันร้อน ไม่โคตรร้อนเลยไม่รู้จะร้อนไปไหนเนี่ยอะ อยากให้หน้าหนาวไวๆ
ใช่ไหมใช่ไหม
อืมแน่นอนอ่ะรายการบอกไปบอกว่ามีแน่นอนถ้าใครอยากดูก็ช่างเขาไป อืม
เอาคิดคิดคิด
พูดอะไรต่อดีวะ อืม อืม โหต้มพะโล้เหลือเกิน
ฮัลโหล
อะไร
แป๊บหนึ่งนะ ฮัลโหลฮัลโหล
ผมก็มีปัญหาพวกกับสาววายไง ทีนี้ก็มาเป็นด่าผมทำไมก็ไม่รู้ ใครไม่อยากดูนะกดเดอะไอ้นี่คอนโทรลเดอะวิวไป จะดูทำไม ไอ้คนที่ด่านั่นแหละ ดูทำไม ขายนี่ดูทำไม จะว่าเราอย่างเงี้ย ดูทำไม
เอาหมดยังหมดยัง
ไม่รู้เขาจะดูทำไมนะฮะสาววายนี่ก็ทิ้งคนอื่นแล้วไม่ถามสุขภาพเขาสักคำนะฮะ
ยาวเลย <laughs>
ไม่รู้เป็นไร เนี่ยผมก็เลยเครียดกับสาววายประมาณนี้ ก็คือว่ามีเรื่องขัดใจนิดหน่อย อ่าแล้วผมก็มีปัญหากับคนข้างหน้าแล้วก็นั่งริมหน้าต่างมันร้อนมากใครเคยเป็นบ้างอะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรชื่ออะไร
นั่งริมหน้าต่างเนี่ยมันร้อนมาก จะมีใครอยากนั่งนั่ง จะมีใครอยากนั่งนั่งอ่ะริมหน้าต่างอ่ะมันร้อน โคตรร้อนแหละ มันร้อนมากแล้วก็มีปัญหากับคนข้างหน้าผมที่นั่งริมหน้าต่าง ชอบอวดตัวเองว่ารวย มาทำตัวนี่
ใครครับใครครับใครครับ
ถ้าทุนที่สุดผมจะไม่ระบุชื่อนะฮะ
ใครใครใคร
คงไม่ระบุชื่อ ทำไมก็มีจอแจ๊จอแจ๊
คนนี้นั่ง
ผมเราเครียด จะเอาไงเนี่ยวันๆก็จะ อยู่ดีก็ขโมยของคนอื่นไป ขโมยทำไม บ้านตัวเองรวยไม่เหรอ ทำไมไม่ใช่ต่อ แต่ผมเราเครียดนะฮะ ไม่ไหวจริงๆ โอ้ โหไอ้ดอกเหลือง จะปาทำไมเนี่ย
เอาอยู่ไหนละ
วันๆจะทำอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
<laughs> ต่อต่อเลยต่อต่อ
แล้วก็มีผู้หญิงคนข้างๆอ่ะเบื่อมันมากแกล้งทำไมแกล้งเป็นความสุขแล้วคนอื่นเขาจะทำงานอ่ะมันเข้าใจไหม งานมันแย่ๆก็ไม่ทำ แล้วก็จะมาหลอกเราฮะ โอ้แล้วเครียดอ่ะเราเครียดขึ้นแน่ขึ้นแน่ แล้วจะมีเพื่อนรอดูดูเปล่าวะ ถ้าคือไอ้คนไอ้คนที่เป็นสาววายดูนี่ เราที่หายเลย
ใครใครใครคือสาวอะไรน่ะฮะใคร
สาววายก็
ใครใครใคร
ขึ้นด้วยสระแอโกไก่นั่นแหละนั่นแหละบอกไงเนี่ย
อะไรนะอะไรนะ
เป็นอะไร เป็นอะไรนะ
ทำอะไร
การที่คนอื่นเนี่ยมีความสุขมาก อย่างที่เอกเนี่ยที่เอกคอเนี่ยไม่กินเขาไปทำไมอ่ะ เขาเกิดอ่ะอยากเป็นผู้ชายแท้ๆทำไมต้องกินเขาอ่ะโอ้โหเครียดอ่ะพวกเราขึ้นเลยอ่ะ
ขึ้นเลยเหรอ ฮะ
บางครั้งไอ้ไอ้ก่อกองไฟอยากจะเละอ่ะ อื้อหือวัน วันวันก็ถือว่า วันวันในห้องเรียนผมเนี่ยป่วนทุกครั้งเนี่ย ไอ้มีเชิญเนี่ยโอ้โหกระตะโกนกันแทบตายแต่ไม่รู้ว่าใครคุย ไอ้คนคุยเรื่องงานนี่ก็เสียงดังจังเลยพูดอะไรก็ไม่รู้นักหนา
ใครเหรอใครเหรอ ใครเหรอ
อยากพูดเราขึ้นแล้วเนี่ยอยากพูดเราขึ้นแล้วเนี่ย แต่ คน คนมันคุยกันเหรอคุยธรรมดาแต่ไม่ไม่ดังมากแล้วพอมันผสมกันมันก็ดังหู ไม่คิดจะทำงานมั้งไง คนวันนั้นอะไรก็ไม่รู้จอแจ๊จอแจ๊เยอะจังเลย อีคนข้างหน้านี่ก็อะไรก็ไม่รู้ถ้าเกิดไม่มีกฎหมายก็คง ไปละ เนี่ยพูดเราขึ้น พูดเราขึ้นแล้วเนี่ย
ขึ้นเลยเหรอ ขึ้นแล้วก็ลงวะ
เออขึ้นเลย
ลงวะ
โอ้ไม่ลงแน่นอนนะไม่ลงแน่นอนอ่ะ
จะจบรายการยัง
เนี่ยขึ้นแล้วเนี่ยขึ้นแล้วเนี่ยขึ้นแล้วเนี่ย เนี่ยขึ้นแล้วเนี่ย
อ่ะไหนขึ้นให้ดูดิขึ้นให้ดูดิ
เนี่ยขึ้นแล้วเนี่ย ขึ้นแล้วเนี่ย
นี่ขึ้นเหรอ
ขึ้นแล้วเนี่ย
นี่ขึ้นเหรอ
เนี่ยขึ้นเลยเนี่ยขึ้นขึ้นขึ้นแล้ว อือหือ
จะบ่นอะไรอีกไหม
อือหือพูดเราขึ้นพูดเราขึ้น
จะบ่นอะไรอีกไหม
หมดใช่ไหม
ฮะ
จะพูดเรื่องอะไรดี
จะจบเลยไหม
เนี่ยมีแต่แค่เกมไมค์ค้าอย่างเดียวเพราะไม่มีตังค์ซื้อเกม
มีมีมีคนขโมยมีคนขโมยหนัง
คนวันก็เล่นอะไรก็ไม่รู้นะ
ไร้สาระไปวัน
เนี่ยขึ้นแล้วเนี่ย
ๆไหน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 ขึ้น
ขึ้นแล้วขึ้นแหละลุกขึ้นแหละ
ไหนลุกขึ้นยังไม่เห็นเลยอ่ะลุกขึ้นของเขาอยู่ไหน
ลุกขึ้น กลับทางไหนเนี่ย ลงมาใต้ทาง
ดูแผนที่ดิแผนที่ก็บอกอยู่เฮ้ย
รู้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 
นี่อยู่นี่ไงเจอแล้วนี่นี่นี่ไหนขึ้นไหนขึ้น กับหลัง
ผมดูรองเท้าเชื่อดิ
แป๊บนึง
เอาขึ้นเนี่ย ไหนขึ้นไหนขึ้น อ้าว เอานั้นจบรายการเพียงแค่นี้สวัสดีครับ